สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเซียทาโร่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ หัวข้อ เขาจะติดต่อมาไหมนะคะในเร็วๆนี้นะคะคนที่คุณรอนะคะเขาจะติดต่อมาไหมนะคะพลังงานก็จะอยู่ประมาณสามเดือนนะคะนับจากวันที่เปิดไพ่นะคะเมื่อไหร่ที่เห็นคลิปนะคะก็นับไปได้เลยนะคะไปประมาณสามเดือนนะคะว่าเขาจะติดต่อมาไหมอันนี้ก็มอบให้กับคนที่ยังคงรอคอยนะคะคนที่คุณรักนะคะรอคอยคนที่แบบห่างหายกันไปนะคะก็อยากจะรู้ว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาบ้างหรือเปล่านะคะโอเคมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะเริ่มจากกองที่หนึ่ง หนึ่งนะคะสอง สามนะคะเรื่องราวนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่ว่าเขาจะติดต่อมาหรือไม่ติดต่อมาก็ขอให้เรานะคะใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขอย่าจมอยู่กับการรอคอยมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้นะคะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะไพ่กองที่หนึ่ง <coughs> เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ Nine of Pentacles ณ เวลานี้นะคะชีวิตของเขาคนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขดีนะคะตอนนี้คือเขาก็อยู่ในโหมดของการใช้ชีวิตของเขาให้มีความสุขไปในแต่ละวันใช้ชีวิตโสดนะคะอย่างอิสระเสรีนะคะมีเงินกินมีเงินใช้นะคะในช่วงเวลานี้นะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เดือดร้อนนะคะไม่ได้เป็นทุกข์ ใจหรือทุกข์กายอะไรขนาดนั้นนะคะตอนนี้คือเขาอยู่ในช่วงเวลาของการมีชีวิตใหม่นะคะคืออยู่กับความโสดโสดแต่มีความสุขนั่นเองนะคะ Lovers แต่ว่าเขาก็คิดถึงคุณนะคะคือตัวเขาเองเขายังไม่ได้แบบ ลืมคุณนะคะเพราะว่าความผูกพันระหว่างคุณกับเขามันยังคงมีอยู่นะคะยังคงคิดถึงแล้วก็นึกถึงอยู่นั่นเองมันเป็นความผูกพันที่ยังไม่สามารถที่จะลืมได้นะคะ Nine of Swords นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายนะคะที่จะติดต่อมานะคะในเร็วๆนี้นะคะไม่ถึงสามเดือนเขาน่าจะเป็นฝ่ายติดต่อมาอาจจะหลังจาก วันที่คุณเปิดไพ่อาจจะติดต่อมา ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ Seven of Pentacles นะคะจริงๆใจหนึ่งเขาอยากติดต่อมาแหละแต่ว่าคือเขาอาจจะแบบ คิดเยอะนะคะอยู่ในช่วงเวลานี้คืออยากคืออาจจะแบบคิดว่าถ้าเกิดติดต่อมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะในช่วงเวลานี้ก็คืออาจจะได้แค่คิดนะคะว่าจะติดต่อมาดีหรือเปล่าแต่แม่หมอมีความรู้สึกว่ายังไงก็ต้องติดต่อมาอยู่ดีนะคะ Eight of Eight of Swords นะคะ ในช่วงเวลานี้เขาเองก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เนาะในเรื่องของเอ่อในเรื่องของคุณนะคะ หรือเรื่องราวต่างๆในชีวิตเขาในช่วงเวลานี้คืออาจจะมีมีบ้างในเรื่องของความสุขอะแล้วก็มีบ้างในเรื่องของความทุกข์นะคะ ชีวิตก็อาจจะแบบมีทั้งสุขทั้งทุกข์ในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับตัวเขาเองเนาะ Four of Wands นะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นคู่ที่ แต่งงานแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วก็เป็นไปได้ Ten of Pentacles แล้วก็บางคนก็อาจจะมีความผูกพันทางด้านแบบ การเป็นครอบครัวนะคะ มีลูกด้วยกันแต่งงานแล้วอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาค่ะ ในเวลาอันใกล้นี้นะคะ เขาอยากจะให้ ความรักของเขากลับคืนมา อยากจะได้ความรักกลับคืน แล้วก็อยากจะได้ครอบครัวกลับคืนนั่นเองนะคะ Strength นะคะ แล้วก็ Six of Cups นะคะ ความรู้สึก ความรักนะคะ ก็ยังมีเต็มไปหมดเลยนะคะ คือตัวเขาเองเขายังไม่ได้ไม่ได้ลืมคุณ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ชีวิตเขาจะ เป็นอิสระนะคะ อาจจะแบบใช้ชีวิตแบบโสด มีความสุข อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะกิน อยากจะเที่ยว อยากจะไปไหนก็ไป แต่ว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ย เขาก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ เขายังคงมีความต้องการนะคะ ที่จะให้คุณและเขาได้กลับมาคบกันอีกครั้ง อยากจะกลับมาเป็นครอบครัว อยากจะมาเติมเต็มความรักความผูกพัน ความสัมพันธ์ ให้ให้มันดีกว่าเดิม อยากต้องคือต้องการให้ความรักกลับคืนนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง เอ่อ แม่หมอมีความรู้สึกว่าในเร็วๆนี้นะ บางคนนะคะที่เปิดไพ่มาก็ อยู่ในช่วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนละกันเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ไม่เกินหนึ่งเดือนเขาจะเป็นฝ่าย ติดต่อสื่อสารคุณกลับมานั่นเองนะคะ โอเค สำหรับไพ่กองที่หนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า การติดต่อกลับมาของเขานะคะ จะเป็นพลังงานที่ดี อาจจะมีการพูดคุยกันแบบดีๆนะคะ แล้วก็มันเป็นพลังงานที่แบบ ทำให้คุณก็มีความสุขตัวเขาเองก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าในเรื่องของการกลับมานั้นก็ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวคุณสองคนนะคะ เพราะว่าหัวข้อนี้คือถามว่าเขาติดต่อมาไหม ติดต่อมาค่ะ เพราะว่าเขายังอยาก เหมือนอยากมีคุณเอาไว้ในชีวิต ยังอยากต้องการ ความรักในครั้งนี้ให้มันดำเนินต่อไปนะคะ การติดต่อกลับมานั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณสองคนว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ ว่าจะคบกันต่อหรืออาจจะแค่เป็นเพื่อนกัน โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้สมหวังละกันนะคะ ขอให้ถ้าเกิดคุณรอให้เขากลับมาเป็น คนรักของคุณเขาก็จะกลับมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สองนะคะว่า เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ Two of Cups นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่อืม เป็นคนที่รักคุณนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอะรักแล้วก็ผูกพันกับคุณมากๆเลย แล้วก็ตัวคุณเองก็รักเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Nine of Pentacles นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ จากเขาคนนั้นคนที่คุณรอคอยนะคะ แต่มันอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ เพราะว่า Nine of Pentacles เนี่ย ค่อนข้างที่จะช้านะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ slow motion นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงประมาณ เดือนที่สามก็เป็นไปได้นะคะ ที่เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมานะ Six of Cups ความรู้สึก ความรักความผูกพันนะคะ ยังเต็มไปหมดเลยนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ความรู้สึกที่เขามีคุณเนี่ย เขาก็ยังคงเป็น Six of Cups เป็น Two of Cups นะคะ ยังคงเป็นคนที่ยังคงรักแล้วก็หวังดี แล้วก็ยังเป็นห่วงคุณอยู่ตลอดนะคะ สำหรับเขาคนนั้นของคุณนะคะ Four of Pentacles คิดถึงค่ะ คิดถึงมากนะคะ ยังคงกอดเก็บคุณเอาไว้ในใจ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะ จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่ว่าความคิดถึงความรู้สึกดี ความแบบ ความห่วงหาอะไรอาวรณ์ก็ยังมีอยู่ในตัวเขาคนนั้นของคุณนะคะ คิดถึงมากนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ Eight of Pentacles แต่ว่าในเวลานี้เขาอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก เขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะ การหาเงินอยู่ในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อาจจะยังไม่ได้โฟกัสเรื่องของคุณนะคะ แต่ว่ายังคงคิดถึงคุณ ตอนนี้คือเขาอาจจะแบบ ตั้งใจทำงานหาเงินอะไรประมาณนี้นะคะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นั่นเองนะคะ The Tower นะคะ คุณสองคนน่าจะมี เรื่องทะเลาะกัน แล้วก็สร้างพลังงานที่ไม่ดีต่อกันอยู่ ก็เป็นไปได้ในที่ผ่านมานะคะ คุณสองคนอาจจะทะเลาะกันหนักมากๆ เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันต้องจบลง แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันต้องห่างกันออกไปนะคะ Queen of Pentacles Queen of Cups นะคะ พลังงานของความคิดถึงนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ Devil นะคะ คิดถึงคุณโหยหาคุณมากๆนะคะ Hangman แต่ว่าความสัมพันธ์มันต้องหยุดนะคะ มันต้องนิ่งไปนะคะ Hermit คุณอาจจะดิวอยู่กับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรก็เป็นไปได้ เพราะว่าพลังงานของไพ่เหรียญมันเต็ม แล้วก็พลังงานของอาราศีมังกร ลัคนา แล้วก็ราศีกันนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนไปในทางธาตุดินนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สอง เอ่อ เขาจะติดต่อมาไหม เขาจะติดต่อมาค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เวลา เร็วๆนี้นะคะ อาจจะต้องนับไปประมาณ หลังจากที่เปิดไพ่นะคะ อาจจะประมาณเดือนที่ เดือนที่สามก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ ช้านะคะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบ เขา เขาอยากสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเขามากกว่าในตอนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคุณนะคะ เขายังไม่ลืมคุณ เขาจะยังคิดถึงคุณและโหยหาคุณมากๆเลย แต่ว่าคือมันเหมือนความสัมพันธ์มันได้แบบ ได้จบอะ เขาก็เลยต้องแบบ เอ่อ ได้แต่คิดถึงนะคะ แล้วก็พยายามหักห้ามใจตัวเองนะคะ ไม่ให้ติดต่อคุณ แต่ว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาจะอาจจะห้ามใจตัวเองไม่ได้ เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องมีการติดต่อกลับมานะคะ แต่อาจจะช้านะคะ ก็ เอ่อ ก็รอไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือช่วงเวลาของการรอคอยของคุณก็แม่หมอก็อยากจะให้คุณอยู่กับในทุกๆวันให้มีความสุขละกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดต่อมาก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเรื่องราวของคุณและเขามันได้จบลงไปนะคะ ก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะ move on แล้วก็ทำชีวิตใหม่ให้ ให้มันมีความสุข แต่ถ้าเขามีการติดต่อสื่อสารกลับมาก็ ก็ลองพิจารณาดูหรือว่าควรจะ กลับไปหากันกลับมาคบกันอีกไหมก็ ขึ้นอยู่กับตัวคุณสองคนละกันนะคะ ก็คุยกันดีๆนะคะ อย่าทะเลาะกันเนาะ ถ้าเกิดเขาติดต่อกลับมา เพราะว่ามันมีพลังงานของการ ทะเลาะกันอยู่นะคะ กับการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ โอเค เอาเป็นว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เขาจะติดต่อมาค่ะ แต่อาจจะช้านิดนึงนะคะ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงมากๆนะคะ โหยหานะคะ แล้วก็คิดถึงคุณในเรื่องของ สิบแปด บวกด้วย คุณสองคนอาจจะเป็นคู่ที่แบบ ผูกพันกันในเรื่องของ สิบแปด บวกนะคะ คืออาจจะเป็นคนที่เคมีที่ตรงกันมากๆ แล้วก็ เหมือน ผูกพันกันมาก แล้วก็เลิกกันยาก แล้วก็เหมือนกับว่า ต่อให้เลิกกัน ต่อให้เลิกกัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะลืมกันได้นะคะ คือมันเหมือนกับอาจจะแบบด้วยความที่มันมีอะไรที่มันผูกพันกัน อาจจะมาจาก ครั้งในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ คือคุณสองคนก็อาจจะเป็นทั้งคู่แท้แล้วก็คู่เวรคู่กรรมก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แม่หมอก็ขอให้คนที่ยังรอคอยนะคะ คนรักนะคะ ให้กลับมาเนี่ยก็ขอให้ รออย่างมีความสุขละกันนะคะ โอเค สำหรับไพ่กองที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สาม ไพ่กองที่สาม เขาจะติดต่อมาไหม Six of Cups นะคะ ในตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองก็นึกถึงแต่เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ คิดถึงคุณนั่นเองนะคะ คิดถึงเรื่องที่ผ่านมา นึกถึงความสัมพันธ์นะคะ นึกถึงความหลัง ตัวคุณเองก็เช่นกันนะคะ นึกถึงแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆนะคะ นึกถึงแต่คนเดิมๆ อะไรประมาณนี้นะคะ Eight of Swords แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันได้จบ มันได้ตัดความสัมพันธ์กันลงไป แต่ว่าจะมีการติดต่อมาไหม แม่หมอก็มีความรู้สึกว่า ติดต่อมานะคะ Five of Swords ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะเหงานะคะ เขาเหงามากๆ เขาโดดเดี่ยว เขาเดียวดายนะคะ คือเขาไม่มีใคร การที่เขาไม่มีคุณ ไม่มีคุณในตอนนี้ เขารู้สึกอ้างว้าง โดดเดี่ยว เดียวดายนะคะ เหงานะคะ แล้วก็นึกถึงถึงแต่ความสุขที่เขามีกับคุณนะคะ นึกถึง Three of Cups ของเขานั่นเองนะคะ นึกถึง สถานที่ที่คุณไปท่องเที่ยวด้วยกัน การที่คุณสองคนได้ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้ คือนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆนะคะ สำหรับคนคนนั้นของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็เป็นไปได้ แต่ว่า เราถามถึงเขาเนาะ ตอนนี้ก็คือเขาก็นึกถึงแต่เรื่องราวของคุณ นึกถึงแต่ความสุขที่ที่คุณและเขาเคยมีร่วมกันนะคะ Knight of Swords อืม แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่กล่องที่สามจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ จาก คนที่คุณรอคอยนะคะ ในเร็วๆนี้แหละนะคะ ไม่ถึงสามเดือนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ ไพ่ดาบ อัศวินถือดาบเนี่ย คือมันเป็นการมาอย่างรวดเร็วนะคะ ในน่าจะอยู่ในพลังงาน ในหนึ่งเดือนหลังจากที่คุณเปิดไพ่นั่นเองนะคะ Wheel of Fortune นะคะ การพูดคุยนะคะ มันอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ Lovers นะคะ ความผูกพัน ความรัก ความรู้สึกดีๆนะคะ เขายังคงแบบไม่ลืมนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ในตอนนี้นะ คิดถึงคุณจนทำให้บางครั้งเขารู้สึกว่าเขาเครียดนะคะ อ่า เพราะว่าเขาอาจจะคิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหงา แล้วก็อาจจะอยู่แบบโดดเดี่ยวเกินไปนะคะ Page of Wands นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ที่สามนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ แม่หมอให้เลยว่าเป็นประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ที่เขาคนนั้นจะเป็นฝ่ายติดต่อมา แล้วก็การติดต่อมาในครั้งนี้เขาก็อาจจะเป็นพลังงานที่ดีที่อาจจะมีการพูดคุยกันดีๆนะคะ ที่แบบไม่ได้แบบ ทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ แล้วตัวคุณเองก็คิดถึงเขาด้วยเช่นเดียวกัน มันอาจจะมีการ ปรับจูนนะคะ เข้าหากันก็ได้ หรือเป็นการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะสำหรับการติดต่อกลับมานะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะคบกันต่อหรือไม่คบกันต่อก็ก็เป็นไปได้ก็คือมันอาจจะมีการพูดคุยแล้วก็เหมือนกับ มัน มันมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สามนะคะ เอาเป็นว่านะคะเขาจะติดต่อมานะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็อาจจะขึ้นอยู่กับคุณสองคนว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ จะคบกันต่อไหมนะคะ หรือจะไม่คบกันต่อ แต่ว่ามันมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ โอเคสำหรับไพ่กองที่สามก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มีความสุขมากๆนะคะ คือ อ่า อย่าอยู่กับการรอคอยมากจนเกินไปเนาะ อันนี้แม่หมอก็ขอย้ำนะคะ คือถ้าเขาไม่ติดต่อมาเนี่ย เราก็ต้องพยายามที่จะทำใจแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้ในทุกๆวันนะคะ โอเคสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ